สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาระดีกีฬาดังนะคะ วันนี้แอดมีข่าวดีสุดพิเศษที่รับรองว่า แฟนวอลเลย์บอลไทยจะต้องยิ้มแก้มปริแน่นอนค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาทีมชาติไทยของเรา รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี โชว์ฟอร์มสุดปัง เอาชนะทีมชาติแคนาดาไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตค่ะ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก U สิบเก้า ที่ประเทศโครเอเชีย และแน่นอนค่ะ ชัยชนะของสาวไทยไม่ได้ทำให้แค่คนไทยภูมิใจนะคะ แต่ยังสะเทือนวงการวอลเลย์บอลอาเซียนเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะแฟนๆชาวอินโดนีเซีย ที่เข้ามาคอมเมนต์กันแบบไม่ยั้ง ไม่ใช่แค่ชมเฉยๆนะคะ บางคนแอบกลัวด้วยล่ะ และไม่ใช่แค่อินโดนะคะ ทั้งเวียดนาม ฟิลิปปินส์ หรือแม้แต่แฟนบอลจากมาเลเซีย ก็พูดถึงทีมไทยของเรากันใหญ่เลยค่ะ บางคนบอกว่า ทีมไทยเล่นเก่งเกินวัยนะ เล่นเหมือนรุ่นใหญ่เลย บางคนก็ชมว่า ระบบทีมดี U สิบเก้า ไปเล่นชิงแชมป์โลก U ยี่สิบเอ็ด เล่นที่เวียดนาม ชุดใหญ่เล่น วี เอ็น แอล แต่ก็มีบางคนที่เริ่มกระซิบว่า ประเทศเราจะได้ไปแข่งกี่โมง เอ๊ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดเหมือนแฟนบอลอาเซียนไหมเอ่ย ถ้าอยากรู้ว่าเขาคอมเมนต์ว่าอะไรกันบ้าง ทั้งชม ทั้งแซะ ทั้งลุ้นไปกับทีมไทยแบบเผ็ดเผ็ดแซบแซบอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เพราะทีมงานสาระดีกีฬาดัง ได้รวบรวมคอมเมนต์เด็ดๆ มาให้คุณผู้ชมฟังกันครบทุกมุมแล้วค่ะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกจากแฟนวอลเลย์บอลชาวอินโดนีเซียกันเลยนะคะ คุณโจโก้สุปริยันโตเขียนไว้ว่า Thailand maju pesat Kita mundur teratur แปลเป็นไทยแบบตรงใจเลยก็คือ ไทยพัฒนาแบบพุ่งแรง ส่วนพวกเราถอยอย่างเป็นระเบียบ <laughs> โอ้โห ขนาดแฟนอินโดยังยอมรับเลยนะคะ ว่าทีมไทยมาแรงจริง ๆ ค่ะ แต่ที่น่ารอบคือ ประโยคถอยอย่างเป็นระเบียบเนี่ย ฟังแล้วทั้งขำทั้งจี้ใจใช่ไหมคะ เป็นการเปรียบเทียบที่สุภาพ แต่น่ารักแบบแฟนวอลเลย์บอลอินโดเขาละค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ มาจากคุณดาซาสุเฮนราค่ะ เจ้าตัวเขียนไว้ว่า Thailand memang top bagaimana dengan P B S I bisa melangkah maju แปลเป็นไทยได้ประมาณว่า ไทยคือที่สุดอยู่แล้ว แล้ว พี บี เอส อี ของเราจะก้าวหน้าได้ยังไงเนี่ย โอ้ อันนี้เหมือนจะชมทีมไทย แต่แอบหันไปบ่นใส่สมาคมของตัวเองเบาๆใช่ไหมคะ คุณดาซาเขาพูดถึง P B S I ซึ่งก็คือสมาคมวอลเลย์บอลของอินโดนีเซียนั่นเอง แล้วก็ถามแบบปนตัดพ้อว่า ของเราจะพัฒนาแบบเขาได้เมื่อไหร่ อืม ก็เข้าใจเลยค่ะว่าแฟนๆ อินโดหลายคน พอเห็นทีมไทยเล่นดีแบบนี้ก็ทั้งปลื้ม แล้วก็ทั้งกลุ้มในเวลาเดียวกันเลยนะ คอมเมนต์ถัดมาค่ะ มาสั้นๆ แต่ได้ใจความมากๆ จากคุณลุมบันเกาโลวิส ที่เขียนไว้ว่า Thailand makin di depan คำนี้สั้นๆ แต่ฟังแล้วภูมิใจแทนสาวไทยสุดๆ เลยนะคะ เพราะแปลว่า ประเทศไทยยิ่งไปไกลขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ โอ้ ฟังแล้วรู้สึกเหมือนรถแข่งทางตรงที่เร่งไม่หยุดเลยค่ะ โอ้โห คู่นี้เด็ดเลยค่ะคุณผู้ชม เรามีคอมเมนต์จากอินโดนีเซียสองคนที่คุยกันเองใต้โพสต์ แต่แซบจนเราต้องหยิบมาอ่านให้ฟังค่ะ เริ่มจากคุณบันยูบิรุเขียนไว้ว่า Thailand U สิบเก้า versus Timnas Kita ฮ่าฮ่าฮ่า Pasti Seru แปลได้ว่า ถ้าไทย U สิบเก้า เจอกับทีมชาติอินโดเรา โอ้ย ต้องมันแน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โห แค่คิดภาพก็มันแล้วใช่ไหมคะ คุณบันยูบิรุเขาหัวเราะรอไว้ก่อนเลยค่ะ แบบว่ารู้ล่วงหน้าเลยว่าแมตช์นี้จะต้องดุเดือดมัน แต่ยังไม่จบค่ะ คุณซิกิรุเข้ามาคอมเมนต์ต่อทันทีว่า Seru banget tuh Timnas kita kalau sampai kalah mau ditaruh muka di mana และถ้า Ketua P B V S I เนี่ย sampai nggak mundur kebangetan แปลไทยได้ว่า มันแน่แหละ แต่ถ้าทีมชาติเราแพ้นะ จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน แล้วถ้าประธาน P B V S I เนี่ยยังไม่ลาออกอีกก็คือเกินไปแล้ว โอ้โห นี่ไม่ใช่แค่ลุ้นแมตช์นะคะ นี่เขาเล่นกดดันสมาคมตัวเองแล้วค่ะคุณผู้ชม คอมเมนต์นี้คุณอันดินี่ที่เขียนคอมเมนต์ไว้ว่า ทีมไทย U สิบเก้า ชุดนี้น่ะ เคยเจอกับอินโด U สิบแปด มาแล้วใน Princess Cup ปีที่แล้วนะ อินโดก็สู้นะคะ ได้อันดับ สอง ด้วย แต่แปลกตรงที่ปีนี้กลับไม่ได้ไปแข่ง เอ วี ซี เพราะสมาคมบอกว่าไม่มีงบ โอ้ย คุณผู้ชมคะ คอมเมนต์นี้ต้องบอกเลยว่า อ่านทีแรกก็งงนิด ๆ แต่พอเข้าใจแล้วคือขำไม่หยุดค่ะ คุณเอ็กโก ประเสติโย สุนาโกเขียนมา โอ้ย นี่มันภาษาคลั่งรักในแบบฉบับคนอินโดแท้ๆ อ่านแล้วคือ น่ารักไม่ไหวค่ะคุณเอ็กโก แปลแบบมีจังหวะก็คือ ว้าว โอ้โห เท่สุดๆ เจ๋งจริงๆ อร่อยเวอร์ สดซาบซ่า เป๊ะปังไทยแลนด์วอลเลย์บอลวานิตา ตบแคนาดา สามหนึ่ง และต่อด้วยประโยคเด็ดคือ ช้างเผือก พิชิตหลุมใบไม้ แห่งสวรรค์ซ้าแห่งเสียงชวนฝัน โอ้ my god จะชมทีมไทย ก็ไม่ต้องพรรณนาเหมือนเขียนกลอนขนาดนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชม แต่ต้องยอมใจในจินตนาการเลยค่ะ ถัดมาเป็นคอมเมนต์จากเวียดนามกันบ้างนะคะ ห่วงหยัดลิงบอกว่า ดูไทยเจอกับแคนาดาแล้ว นึกว่ากำลังดู วี เอ็น แอล เลย ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ส่วนทริงวันทังก็บอกว่า เด็กไทยเล่นประสานกันดีมาก โดยเฉพาะบอลแรก นี่ยอมรับเรื่องพื้นฐานกันเลยนะคะ งอกมีก็บอกว่าแคนาดาก็แข็งนะ แต่ไทยพัฒนาเร็วจริงๆ แฟนเพจสาระดีกีฬาดังฟังแล้วยิ้มเลยค่ะ ส่วนโดฮูไตก็มองลึกไปว่า ชนะสวยครับ แต่ต้องดูกันยาวๆว่าจะรักษาฟอร์มได้ไหม ก็จริงค่ะ เกมยังอีกไกล ไปที่ฟิลิปปินส์กันบ้างค่ะแหมคอมเมนต์เขาก็ไม่ธรรมดานะ คาร์ลอสฮาวิอาบอกว่า ทีมไทยนี่โหดในจังหวะเปลี่ยนเกมจริงๆ เร็วคม ไม่ปราณี ว้าว แอบกลัวแทนเลยค่ะ มิรากอนซาเลสถึงกับถามว่า เด็กไทยไปฝึกที่ไหนกันเนี่ย ดูยังไงก็เก่งกว่าทีมชุดใหญ่เราอีกอะเอ๊ะเอ๊ะฟิลิปปินส์ต้องกลับไปรีบพัฒนาแล้วนะคะ เอนโซมาตินกรี๊ดเลย บอกว่า ลูกยืนในเซตที่ สาม ผมนี่ร้องลั่น เด็กไทยไม่ยอมแพ้จริงๆ แฟนไทยได้ยินแล้วต้องปรบมือกลับค่ะ โจอันนาดิซอนชมเจาะจงเลยว่า ลิเบโรไทยตัวเล็กแต่ใจสู้มาก ถูกใจใครหลายคนแน่นอนค่ะ ปิดท้ายฟิลิปปินส์ด้วยโรนัลด์แทนที่บอกว่าวอลเลย์อาเซียนกำลังไปไกล และไทยคือหัวขบวน ซึ้งเลยค่ะ เห็นภาพสุดๆ สุดท้ายค่ะ มาเลเซียก็ส่งเสียงชัดมากเลยนะคะ ฟามีซุนกานายบอกว่า เด็กไทย U สิบเก้า เก่งจนไม่อยากเชื่อเลยว่าอายุเท่านี้ พัฒนาเร็วแบบนี้ไม่กล้าเจอเลยนะคะ ซิตี้อมารีนาก็ชมว่า ทีมไทยมีสติกับเกมตลอดเวลาช่วยกันดีมากๆ นี่แหละค่ะ ระบบทีม ฮาริสคาลิดถึงกับพูดว่า เราต้องเรียนรู้จากไทยแล้วล่ะ ว่าจะสร้างทีมเยาวชนยังไง พูดดีมากค่ะคุณฮาริส อามิราเซนบอกว่าไม่แปลกใจเลยที่ชนะ สามต่อหนึ่ง เพราะนิ่งและมั่นใจสุดๆ แฟนไทยได้ยินแล้วภูมิใจเลยค่ะ และสุดท้ายค่ะ ราชิดนอตัดพ้อเบาๆว่า มาเลเซียเมื่อไหร่จะถึงแบบนี้ หวังว่าสมาคมจะได้เห็นแล้วเริ่มลงมือสักที เอาใจช่วยมาเลเซียด้วยอีกหนึ่งแรงค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเสียงของแฟนๆวอลเลย์อาเซียน ที่พูดถึงทีมไทย U19 ของเรา ด้วยทั้งความประทับใจและความทึ่ง เห็นไหมคะ เด็กไทยของเราไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเธอในรอบต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับสาระดีที่สาระดีกีฬาดังคัดมาให้คุณโดยเฉพาะ สวัสดีค่ะ